สบายดีพี่น้อง โอ้ย ว่ากำลังสิไปถ่ายคลิปยายแปรพี่น้องเอ้ย ว่าสิไป เพราะว่าไฟลุกทึ่นๆ อยู่ห้วย เขาให้ไปมอดไฟอยู่ห้วย กูคือมาสูนแท้วะ กะลาว่ามันสิบ่ลามไปใส่กอหน่อไม้เจ้าของ กะสิบ่ไปซะดอก เด้ บักโดกลงมาแหละ บ่แม่นเนาะ เขาแฮ่งกะบ่อยู่เฮือน เห็นเปิดไฟหินๆ น่ะ เขาเปิดไว้ซื่อๆ นะ ป้า ลุกมาฮอดพี้แหละ โอ้ย กูจูดสองบ่อนสามบ่อน อย่ามันลามไหม้แล้ว คันไหม้ขึ้นกอไผ่มันก็แตกต้มๆ มันก็ไหม้ลงแล้ว กูเบื่อผู้จูดนี่ จักจูดหาตายอิหยังกะดกกะดอเนาะสู จูดแล้วผัดบ่มามอด จูดแล้วมาให้ลำบากไทบ้านไทเมืองนี่ จักจูดหาสแต็กหยัง กะซ้ำสิบ่จูด มันสิขึ้นกอไผ่อีหลีเด้อฮะ ขึ้นแล้วเด้ฮะ โอ้ย ไปมอดไปซู มันขึ้นกอไผ่แล้วฮะ ไวๆ หักโพดไม้ไปตี นี่แหละ นี่ลงไปนี่ จอดรถไว้นี่ ไวๆ มันสิขึ้นกอไผ่แล้วเด้ฮะ เออ สิเผาดอก ไปๆ
จอดอยู่นอก
เจ้าของเขาแฮ่งกะบ่อยู่ มาเพิ่นกอไผ่กะสิบ่ยัง กะสิโพดดอก ไปๆ แล่นๆๆ ไปหักไม้นะ พาดโลด ห้วยอย่ามอด สู กูกะย่านคือกันนะ สู มันวันศีล สู ได้สิมาปะอัน ให้กูอยู่กับครัวบัดนี้ ให้สิเผารถ เปิดไฟไว้หน่อยติ เออ ค้ำคากลางไว้หน่อย เออ คือ เอ้ย ก็จะเยื่องมาใส่ข่อยกลัว มันกะตื่นเงาตัวเอง แต่ว่าสูงจะเทินอยู่ปลายไม้อีผู้ เออ พอ ขนาดมันไหม้ทางอื่นก็สิบ่ลงมามอดดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้กอหน่อไม้อันเขาแม่น้องมุก มันสิได้มันลามไปจากของเจ้าของ อันใดก็ดี แม่ก็เลือกกอหน่อไม้บ่หลาย กอหน่อไม้ตัวเองก็ยังอยู่บ่ เขาเจ้ามาบอกว่าสูยังบ่ได้ดับจักยอดบ่สู เอ้ย บ่อนจูดก็ขนาดบ่จูดหัวตัวเองหั่น แล้วก็ตายซะ คันอึดบ่อนจูดขนาดนั้นก็ดี ปีใดกะปีนั้น ปีกายนี่กะเขาจูดพี่น้อง จักไผดอกจูด บ่จักดอก หากจ่มลอยๆไป ปีกายนี่กะมอดอยู่อันนายายเขียวนี่อยู่ค่ะ จักสิว่าแนวใด ปีนี้ผัดมาจูดอยู่ในนี่อีกแหละ มอด มอด โตมันขึ้นกอไผ่นั่น อีหลีติ โอ้ย มันกะสิไหม้ซะแล้วเนาะสู คันว่าแนวน่ะ น้ำในห้วยนี่บ่มีบ่สู เจ้าของเขากะบ่อยู่ คันแม่นเจ้าของเลาอยู่กะสิ เลาเลาะตามป่ากะสิบ่ได้ไหม้ขนาดนั้น ขนาดนี้ดอก มันขึ้นกอไผ่แล้วเด้ค่ะ พู้น อยู่กลางพู้น มันมอดบ่ได้ดอก คันบ่ไหม้ขึ้นเลย เผาโลดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปย่างไปใกล้ๆนำเขา มันอยู่หนทางแล้วต้องเผาเด้ บ่เผาบ่ได้ บ่ได้เห็นแต่ฮอย เด้ในกลางมันหั่นน่ะ เอาไม้ทั่งเข้าไปมอดแหน่หำ โอ้ย แต่ที่จริงน่ะลุกแฮงบ่ โอ้ย จะเป็นควันเด้ สู ฮ่วย ใจ ฮ่วย จะไปไกลแล้วกว่าเว้ย โอ้ ใจกูจะขาดเด้สู แล้วบ่แล้ว หยังเกาะ เขาเอิ้นหน่วยหยังเกาะ เออ สูไปเป็นหน่วยดับเพลิงซะ ดับผะดับเพิงอันคนขวงจูดบ่ คันเพิงอันอุบัติเหตุก็ยังไคดอก อันนี้เพิงตั้งใจจูด
จูดอยู่คู่ปีคู่ปี
เออ
สองเทื่อสามเทื่อ
กูก็น่ายตายแล้ว กูจะว่าคันกะว่าสิอึดบ่อนจูด มันน่ะก็จูดหัวตัวเองน่ะซะกูว่า หาจูดให้หมู่เดือดฮ้อน เออ เอา หาลูกอีเลยสู โด
โอ้
ไหม้มันติน่ะ อ้าย บ่
ไหม้ได้กลางมันน่ะ
ไหม้ทางกลาง
เออ มันบ่ได้อันน่ะบ่ มันสิบ่ลามบ่
น้ำมันคือเตือน
เจ้าของนาเขายังบ่ได้จูดเนาะ เขายังบ่ได้เดือดโฮงเดือดฮ้อนอีหยัง
<laughs>
มาหวังดีเลยได้ จังว่ามาจูดกะดักกะด้อ จูดกะจูดให้หมู่ลำบาก ให้หมู่มามอด หั่นน่ะลามขึ้นอีกเลยนะ ไผสิมาซ่อมมอดอยู่นี่
มันยังไหม้ต่อเด้ โอ้โห กะย่าเขาแหละ โอ้ จะมาจูดจ้า
มาหวังดีปานนั้นก็ได้เนาะ หวังดีให้หมู่เดือดฮ้อนนี่ ขนาด จักไผขวงกะขวงโพด